จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันที่ 17 ที่มีการ ไต่สวนพยานฝ่ายผู้ถูกฝ่ายผู้ร้องอะ สำนักพุทธยังไม่โผล่ไปเลย สำนักพุทธก็หน่วยงานรัฐ แล้วนี่วันที่2 กรกฎาคมที่ศาลเลื่อนบอกว่าจะไต่สวนพยานฝั่งเชื่อมจิตเนี่ย5 ปากถูกไหมหนึ่งในนั้นคือคุณอภิญญาชมภูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนซึ่งข้อมูลนี้ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเขาไปได้ข้อมูลมาฝั่งลัทธิเชื่อมจิตเขาเปิดมาแล้วว่าฝั่งเขาที่จะมีการไต่สวนพยานเนี่ย5 คนประกอบด้วยใครบ้างหนึ่งในนั้นเนี่ยมีอธิบดีปุ้ยอยากรู้ว่าวันที่2 กรกฎาคมเนี่ยอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ยที่บอกว่าดูด้วยตาเปล่าแล้วนั้นเด็กก็ปกติดีเนี่ยที่ไปสแตมป์ให้เขาว่าเขาปกติดีเนี่ยที่ยังทั้งที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบเนี่ยจะกล้าไปเป็นพยานในศาลไหม ทุกคนว่ากล้าไหม สำนักพุทธวิไว้ทำไมปุ้ยเห็นนะ โถสำนักพุทธคุณบอกว่าอะไรคุณบอกว่าสำนักพุทธ สำนักพุทธคุณบอกว่าคุณมีหน้าที่ดูเฉพาะพระสงฆ์พระสงฆ์โอ้โห เอาผู้หญิงไปนอนในกุฏิ เสพเมถุน ขืนใจเด็ก 7-8 ขวบไปบวชเป็นเณรอ่ะเอาเด็ก8 ขวบอ่ะตุ๋ยเด็ก8 ขวบ7 ขวบ8 ขวบอ่ะ คุณทำไหมสำนักพุทธ ทำไมไอ้พวกอย่างเงี้ยยังมีเกลื่อนนะคุณบอกว่าคุณมีไว้เพื่อจัดการคือคนที่คุณกำกับดูแลเนี่ยคนที่อยู่ในกำกับดูแลของคุณเนี่ยคือพระสงฆ์ องค์เจ้าอ่ะ ทำไมยังมีอีกฮะ ทำไมถึงยังมีอีก คุณปุ้ยรู้เรื่องทนายเดทะเลาะกับทนายหรือเปล่าครับต้นเหตุมาจากทนายไหนกับทนายไหนอะคะ อ๋อเรื่องมันนานแล้วค่ะเขาบอกว่าเขาเคลียร์กันแล้ว จริงค่ะคุณปุ้ย จริง ถ้าคุณบอกว่า สำนักพุทธคำว่าพุทธเนี่ยสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติมีไว้กำกับดูแลเฉพาะ พระสงฆ์เท่านั้นคำถามคือตอนปุ้ยอ่านข่าวอ่ะปุ้ยขอโทษนะปุ้ยอ่านข่าวมา กี่ปีแล้ววะ10 กว่าปี มีเกี่ยวกับพระเสพเมถุน พระเอาผู้หญิงไปเอาในกุฏิจำได้ไหมไอ้ที่คาดผมอะที่แบบว่าเจอที่คาดผมของผู้หญิงในกุฏิพระ แล้วปรากฏว่าผู้หญิงไปแอบอยู่ข้างล่างบันไดอะที่ ที่โดนบุกค้นอะทุกคนจำได้ปะ ทุกคนจำได้ไหมปุ้ยถามก่อนที่มีทีมงานเข้าไปพระปวดหัวที่เอาที่คาดหัว พระ เอาผู้หญิงไปอยู่ในกุฏิอะแล้วเจอที่มัดผมของผู้หญิงอะแล้วนางเอาพระเอามาคาดหัวบอกว่าเอาไว้แก้ปวดหัว นั่นน่ะสำนักพุทธทำไมไม่ไปจัดการแล้วปุ้ยอ่านข่าวเนี่ยนะปุ้ยเป็นผู้ประกาศนะ10 กว่าปีปุ้ยอ่านข่าวพระแบบนี้เยอะมากถ้าคุณบอกว่าคุณมีหน้าที่กำกับดูแลเฉพาะพระสงฆ์ทำไมพระแบบนี้ยังมีเกลื่อนเมืองพระปลอมก็มีพระที่ไม่มีใบเขาเรียกอะไรนะ ใบสูจิบัตรเหรอเขาเรียกใบสูจิบัตรป่ะคะไม่แน่ใจ ทำไมพระแบบนี้ยังมีพระเสพกัญชาพระเสพยาบ้าพระขายยาบ้าพระเสพเมถุนพระตุ๋ยเด็ก พระ ที่บอกว่าอะไรนะ ใบสุทธิใบสุทธิบัตรขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ แล้วยังมีอีกพระที่แบบอ้างอวดอุตริ เนี่ยพระที่อ้างอวดอุตริ เนี่ยคุณไม่จัดการล่ะ สำนักพุทธ เอาจริงไม่แปลกใจหรอกนะทนายที่ทนายอนันต์ชัยพี่อี้แล้วก็พี่ต้นอ้อที่เขามาฟาดสำนักพุทธฟาดเช้าฟาดเย็นฟาดค่ำเช้าฟาดฟักฝัดฝันฟาดฟัดฝักน่ะนั่นแหละ ใบสุทธิสงฆ์ ทุกวันนี้พระยิ่งหนักจริงๆ ปุ้ยบอกตรงๆเลยนะ <laughs> จะท่องไม่ได้ ที่เขามาฟาดคุณทุกวันเนี่ยสำนักพุทธและผอ.สำนักพุทธอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจจริงๆถ้าคุณบอกว่าคุณมีหน้าที่กำกับดูแลเฉพาะเนี่ย นี่ขนาดว่ามหาเถรสมาคมมีมติแล้วนะว่าให้สำนักพุทธดำเนินการเขาเปิดทางให้คุณขนาดนี้แล้วนะเขาเปิดทางให้คุณดำเนินการกับแก๊งเชื่อมจิตแล้วนะคุณยังไม่ทำเลยอ่ะ แล้วผู้เจ้าของขึ้นทำไมเหรอเอาใหม่ขออนุญาตปรับโหมดนะคะ แล้วผู้เจ้าของขึ้นทำไมอ่ะ <laughs> ขอโทษ แล้วผู้เจ้าของขึ้นทำไมอ่ะ ทุกคนงงไหมอุ้ยของขึ้นทำไม เฮ้ยแต่ว่าปุ้ยแบบ คดีพระคาดผมแอบไปบวชรอบสองแถมบวชให้ด้วยจริงเหรอคะ พระคาดผมไปบวชอีกแล้วเหรอ โอ้แม่เจ้า บ้าบอคอแตก ขึ้นเลยโมโหจริงเอาปุ้ยโมโหจริงจริงค่ะแอบไปบวชใหม่ ถอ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 หน่อยได้ไหม นางสำนักพุทธนี่เรียกอย่างนี้ได้ไหม ที่อย่างนี้ไม่ไปจัดการ ปุ้ยพูดตรงๆนะปุ้ยอยากจะบอกอะไรให้นะปุ้ยสงสารพระสงฆ์ที่เขาเป็นพระสงฆ์ดีๆเป็นพระสงฆ์ที่แบบตั้งใจมาสืบทอดพระพุทธศาสนาที่เขาอยู่วัดที่เขาทำกิจของสงฆ์ด้วย ด้วยจิตที่บริสุทธิ์จริงๆอ่ะ เชื่อไหมทุกคน เชื่อไหมว่าคนเข้าวัดน้อยลง เพราะความเสื่อมศรัทธา จากการดูข่าวพระสงฆ์นอกรีดอะที่ปุ้ยพูดไปแล้วอะ ปุ้ยคนหนึ่งอะปุ้ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะคะ ปุ้ยไม่ค่อยไปทำบุญ กับพระสงฆ์นะปุ้ยพูดตรงๆนะปุ้ยบางทีปุ้ยก็รู้สึกผิดรู้สึกบาปเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยจริงๆรสลีนหมายถึงปุ้ยนะเธอต้องแยกแยะหรือเปล่าคนนี้เขาอาจองค์นี้ท่านอาจจะไม่ใช่แต่เราก็ดูไม่ออกไงว่าใครใช่ใครไม่ใช่ทุกคนนึกออกปะ กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ปุ้ยทำบุญกับเด็กแบบ เด็กที่แบบเด็กแบบ เด็กยากจนแต่เรียนดี เด็กแบบโดนพ่อแม่ทิ้งอยู่มูลนิธิเด็กแบบ เด็กพิการแล้วแบบโดนพ่อแม่ทิ้งอะไรเงี้ยนี่เดี๋ยวก็จะไปร่วมกับพี่ตุ๊ปองไปทำบุญอีกนะคะ ทำบุญ ซื้อของให้น้องๆที่แบบอายุ0ถึงแรกเกิดถึง6ขวบแต่เป็นเด็กที่พิการนะคะ คุณปุ้ยกับคุณไบรท์ช่อง3ใครสวยกว่ากันนะชอบคุณปุ้ยครับสวยเสียงดีและดูเก่งโอ้ยขอบคุณนะคะคุณพีช คุณอี้ไม่มาหรอคะ พี่อี้เขาน่าจะติดภารกิจค่ะ ใช่ครับยุคนี้กลายเป็นไม่อย่าง ปุ้ยบาปไหมทุกคนว่าปุ้ยบาปไหม ใช่ศาสนาจะเสื่อมเพราะคนพวกนี้จริงๆนะ อันนี้เรา เดี๋ยวนะเราไม่เกี่ยวกับลัทธิเชื่อมจิตเนาะที่เราพูดเนาะเราหมายถึงว่า สารตั้งต้นของเราคือเราเล่าว่าทนายเปียกทนายอนันต์ชัยเนี่ยแกเคืองสำนักพุทธที่ไม่ยอมไปเป็นพยานในการ สืบ พยาน เมื่อวันที่17คดีที่เจ้าหน้าที่พม.สุราษฎร์ไปยื่นคำร้องที่ศาลเด็กและเยาวชนที่สุราษฎร์บอกว่า ขอให้คุ้มครองเด็ก8ขวบด้วยการสั่งให้พ่อแม่หยุดการกระทำดังกล่าวถูกไหมและปรากฏว่าคือเวลาไปร้องเนี่ยก็ต้องมีพยานไปสืบปากพยานใช่ไหมสืบใช่ไหม ไปเบิกความไปเบิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่า8ปากที่ยื่นไปเนี่ยก็คือไป7 1เนี่ยไม่ไป ก็คือสำนักพุทธเจ้าหน้าที่สำนักพุทธไม่ไป นี่เป็นที่มาที่ปุ้ยเคืองสำนักพุทธ แล้วสำนักพุทธเนี่ย เป็นหน่วยงานแรกๆเลยที่คุณต้นอ้อกับคุณอี้ปุ้ยคุยกับพี่อี้ทุกวันพี่อี้บอกว่า ไปร้องสำนักพุทธตั้งแต่ประมาณธันวาปีที่แล้วไม่กระดิกเลยไม่กระดิกเลยจนกระทั่งพอมันเป็นข่าวดังแล้วมันมีการฟาดกันระหว่างกลุ่มเชื่อมจิตกับพี่หนุ่มกรรชัยนี่แหละถึงมาเป็นข่าวดังพอเป็นข่าวดังปุ๊บก็ยังกล้าอีกไม่ทำอะไรจนกระทั่งจำได้ไหมคุณพิชิตอ่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอ่ะ ที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยที่จี้ถามผอ.สำนักพุทธต่อหน้าสื่อวันแถลงข่าวอ่ะถามว่าคำว่าเชื่อมจิตนี่มันมีอยู่จริงไหมจนกระทั่ง ตัวแทนสำนักพุทธต้องถึงกล้าพูดว่าเชื่อมจิตไม่มีอยู่จริงในพระไตรปิฎก นั่นคือครั้งแรกเลยหลังจากที่พี่อี้พี่ต้นอ้อเขาไปเดินเรื่องแต่พฤศจิกาธันวาปีที่แล้วนี่ผ่านมาครึ่งปีแล้ว ยังไม่จบ ดูเหมือนว่าจะกระเตื้องนะหลังจากที่ท่านพิชิตท่านออกมา action เนื่องจากว่าท่านกำกับดูแลสำนักพุทธดูเหมือนจะกระเตื้อง ผักชีโรยหน้าสุดๆสำนักพุทธที่นั่นเขาปลูกผักชีหรืออย่างไร ผักชีโรยหน้าสุดๆทำแบบขอไปทีมาก ทำแบบขอไปทีมาก หลังจากนั้นก็ไม่ได้มี action ใดๆทั้งสิ้น จนกระทั่งทนายอนันต์ชัยเอ่ยคุณต้นอ้อเอ่ยคุณหนุ่มเอ่ยพี่อี้เอ่ยต้องเดินเรื่องเองไปฟ้องที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วล่าสุดไปฟ้องที่บก.ปอท.นี่เป็นที่มาที่เรา ภาษาใต้คือวิบวิบวิบสำนักพุทธอะวิบสำนักพุทธอะ ที่เราโกรธสำนักพุทธที่เราคุยกันว่าเฮ้ยแบบมันไม่โอเคนี่เป็นประเด็นเชื่อมโยงมาอย่างนี้เนาะ คุณทำไมคุณไม่ไปอ่ะ คุณเป็นตัวแทนสำนักพุทธสำนักพุทธเนี่ยเขาไปได้กี่คนเหรอ สำนักพุทธเนี่ยคุณเป็นตัวแทนไปอ่ะ ใครจะไปก็ได้ไม่ใช่เหรอ สำนักพุทธหมดคำบรรยาย ตำแหน่งสูงสุดเนี่ย ปุ้ยยังเล่าไม่จบ หลังจากวันที่คุณพิชิตตั้งโต๊ะแถลงข่าวและจี้ถามผอ.สำนักพุทธว่าพูดมาซิว่าเชื่อมจิตในพระไตรปิฎกมีไหมสรุปว่าไม่มีถูกไหมวันนั้นเป็นครั้งแรก <gasps> คุณผู้อ่านเมนไม่ทันใช่สำนักพุทธไม่มีประสิทธิภาพ อ้างว่าปวดท้องช่างกล้าเนาะ ทำไมอ่ะ ปวดท้อง ยังไงไส้ติ่งแตกเหรอ ฮะ สำนักพุทธยังไงไส้ติ่งแตกเหรอหรือยังไงปวดท้อง เช้าชามเย็นไม่มีชามค่ะ เช้าชามเย็นไม่มีชามค่ะ ยังไม่จบนะปุ้ยพูดถึงสำนักพุทธยังไม่จบนะทุกคนหลังจากนั้น มหาเถรสมาคม โดยพี่เปียกเนี่ยไปจี้ที่มหาเถรสมาคมพี่เปียกก็คือทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะคะ ไปจี้ที่มหาเถรสมาคมในที่สุดแล้วมหาเถรสมาคมมีมติให้สำนักงานพระพุทธศาสนาดำเนินการ ก็ยังไม่ทำอะไรอีก มหาเถรสมาคมเปิดทางให้ขนาดนี้ก็ยังไม่ทำอะไรอีกยังไม่ทำเบิร์ดคำสิเวา ได้ไหมภาษาอีสานได้ไหมสำเนียงอีสานได้ปะเบิร์ดคำสิเวา คุณปุ้ยของขึ้นแล้วลงยา <laughs> เฮ้ย เราก็เป็นคนพุทธคืออย่างนี้ทุกคนตัดเรื่องลัทธิเชื่อมจิตไปนะสำนักพุทธมันอ้างว่าอะไรอ้างว่าผมมีหน้าที่กำกับดูแลเฉพาะสงฆ์เฉพาะคณะสงฆ์ และที่พระสงฆ์ที่มันเสพเมถุนเกลื่อนเนี่ยและอวดอุตริเนี่ยใบหวยเนี่ย ไม่ทำกิจของสงฆ์เนี่ย ขายยาบ้าในวัดอย่างเงี้ย ปุ้ยอ่านข่าวมา10 กว่าปีมีแต่เรื่องของพระสงฆ์ที่แบบ ข่าวอะ เรื่องของพระสงฆ์นี่ไม่แผ่วเลยนะ แล้วคุณอ้างว่าคุณมีหน้าที่กำกับดูแลสำนักสงฆ์ถ้าคุณกวาดบ้านสำนักสงฆ์ยังไม่สะอาดคุณยังมาอ้างว่าคุณดูแลสำนักสงฆ์ แล้วทุกคน ปุ้ยจะบอกเลยนะว่าสภาพเศรษฐกิจที่มัน เดี๋ยวนี้หากินยากคนไปพึ่งสายมูเยอะมากธุรกิจสายมูพี่จะเล่าให้ฟังนะเพื่อนปุ้ยอ่ะทำไอ้วอลเปเปอร์ที่เป็นสายมูอ่ะรู้ป่ะ ปีที่แล้วอ่ะ รายได้อ่ะ78ล้านบาทมันสะท้อนว่าอะไรอ่ะมันสะท้อนว่าจิตใจสภาพจิตใจของคนเนี่ยมันขาดมันไร้ที่พึ่งมันต้องไปพึ่งเรื่องสายมูของมูอย่าว่าแต่คนอื่นเลยรสรินก็มีวอลเปเปอร์เนี่ยวอลเปเปอร์ อะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบจิตใจเรามีที่พึ่งอ่ะบางคนเขาก็มีภูมิคุ้มกันสูงในการที่จะ ไม่ถูกหลอกแต่บางคนเวลาที่สภาพเขาจิตใจอ่อนแอเขาขาดที่พึ่งอ่ะเขาไม่รู้จะหันหน้าไปคุยกับใครอ่ะบางคนเนี่ยกับพ่อแม่ยังคุยไม่ได้เลยกับพี่น้องก็ไม่กล้าปรึกษา จิตใจสภาพจิตใจอ่อนแอเขาไปพึ่งใครไปพึ่งมูตัวชี้วัดที่ชัดเจนเลยนะทุกคน เดี๋ยวปุ้ยถามทนายเปียกมาให้ว่าวิธียุบสำนักพุทธทำยังไงหรือว่าวิธีถอดถอนสำนักพุทธทำยังไงได้บ้างเนาะ ปุ้ยเล่าต่อของขึ้นเนี่ยของขึ้น จิตใจคนเรามัน หมอจิตแพทย์ก็แพงใช่ เดี๋ยวปุ้ยถามหมอจิตแพทย์เพื่อนปุ้ยสิว่าเดี๋ยวนี้คนไปใช้บริการคนไปหาหมอจิตแพทย์เพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ตัวชี้วัดอย่างหนึ่งเลยนะเพื่อนปุ้ยอ่ะ มันทำไอ้นี่เว้ยไอ้วอลเปเปอร์สายมูอ่ะที่แบบ เอาวันเดือนปีเกิดมาแล้วก็มาทำอ่ะทุกคน เฮ้ยปีที่แล้วรายได้78ล้านบาท มันสะท้อนอะไรอ่ะมันสะท้อนชัดเลยนะยังไม่พอนะนี่วอลเปเปอร์นะมีเพื่อนคนหนึ่ง ทำลักษณะคือเพื่อนคนนี้ไปเรียนคอร์สของพี่หมีกับพี่อู๋ด้วยกัน คอร์สเกี่ยวกับสอน ทำทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สอนทำเกี่ยวกับตลาดออนไลน์อะค่ะ แล้วปุ้ยไปเจอคนเนี้ย สลับกล้องปุ้ยขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วรู้ไหมคะ อ่ะมาแล้ว อ่ะที่ชาร์จแบตไม่มีแบตจะหมดแล้วปุ้ยควรลงหรือปุ้ยควรไลฟ์ต่อ ปุ้ยไปเรียนกับเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขาทำไม่ใช่วอลเปเปอร์นะอีกคนหนึ่งอ่ะ ทำเกี่ยวกับสายมูอ่ะปุ้ยจำไม่ได้แล้วเกี่ยวกับแบบสักสายมูอะไรอย่างเงี้ยของผู้หญิงอ่ะของเกี่ยวกับของผู้หญิงอ่ะ รู้ไหม ว่าทำจนตั้งตัวได้ปลดหนี้ปลดสินได้อ่ะ สะท้อนหนึ่งไอ้เพื่อนที่ทำวอลเปเปอร์ ยอดขาย78ล้าน สะท้อนสองอีกคนหนึ่ง ไปรู้จักกันที่เรียน ขายไอ้พวกแบบหินอะไรเนี่ยไอ้พวกแบบไอ้หินอะไรเนี่ยที่แบบถ้าใส่สีนี้แล้วจะผัวรักผัวหลงถ้าใส่สีนี้แล้วก็จะค้าขายร่ำรวยถ้าขายสีนี้แล้วก็จะแบบ ไม่ถูกเชื่อมจิตอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยขายจนปลดหนี้ได้ขายจนซื้อรถเบนซ์น่ะ มันสะท้อนอะไรสะท้อนว่าที่ปุ้ยพูดมาทั้งหมดปุ้ยกำลังจะชี้ให้เห็นว่าอ่ะพี่หนุ่มยังใส่อ่ะมันเนี่ยอย่าว่าแต่พี่หนุ่ม ลุสลินก็มีวอลเปเปอร์ค่ะสายมูเหมือนกัน <laughs> หินน้ำโชคค่ะ ทุกคนขออนุญาตแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวปุ้ยขอไปเอา ไอ้นี่แป๊บหนึ่ง ปุ้ยจะยังไงดี ปุ้ยขออนุญาตนะคะ โอ๊ย ทุกคนอย่าเพิ่งไปนะมากินน้ำแป๊บหนึ่ง ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ ถ้าวันนี้ รู้แล้วที่เถียงกันว่าเรื่องปฏิรูปอะสำนักงานพระพุทธศาสนาควรปฏิรูปก่อนเลยค่ะ ควรเป็นหน่วยงานแรกเลยค่ะควรเป็นหน่วยงานแรกนะคะควรปฏิรูปคุณก่อนเลยค่ะที่เราเถียงกันว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเลือกตั้งก่อนปฏิรูปเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าตราบใดที่จิตใจคนยังอ่อนแอแปลว่า คนมีโอกาสถูกหลอกได้สูงถูกไหม ถูกไหมทุกคน ถูกไหม ตอนนี้คนเข้าหาสายมูคนขาดที่พึ่งทางจิตใจ แต่ พวกอลัชชีเยอะ สำนักพุทธคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่มาปรับแก๊งเชื่อมจิตคุณไม่ได้มีหน้าที่มาทำงานเชื่อมจิตในขณะที่ทนายอนันต์ชัยไปจี้จี้จี้คุณทำคุณไม่ทำ แม้แต่มหาเถรสมาคมเปิดทางให้คุณคุณก็ไม่ทำ เขาให้คุณไปเป็นพยานในศาลคุณก็ไม่ไป เอาไงกันดี ทุกคนลองนึกภาพนะ สำนักพุทธทำงานแบบนี้อ้างว่ามีหน้าที่กำกับดูแลเฉพาะคณะสงฆ์ แต่ทุกคนยังเห็นพระสงฆ์ไหม ที่วัดบางคลานจำได้ไหม ด่าพระสงฆ์ พระสงฆ์จะเข้า พระสงฆ์มีวิวาทะกันเรื่องทรัพย์สมบัติของวัด เฮ้ยพระสงฆ์ควรปลงปะ หรือ ล่าสุดดูข่าวไหม ดูข่าวไหมคะ ที่พระสงฆ์ไปตุ๋ยเด็ก 7-8 ขวบที่เป็นเณรบวชที่ คุณแม่ชาวลาวเอาเด็กมาฝากไว้ให้บวชอะ บังคับตุ๋ยเด็กอะ ปุ้ยถามดิว่าถ้าคุณบอกว่าคุณมีหน้าที่กำกับดูแลพระสงฆ์ทำไมพระสงฆ์แบบเนี้ยพระสงฆ์นอกรีตแบบเนี้ย ถึงยังมีเกลื่อนประเทศไทยวันนี้ไม่กล้าไหว้แล้วไม่รู้รูปไหนอ่ะไม่รู้รูปไหนที่ ยังน่าไหว้บ้างพระสงฆ์อ่ะปุ้ยพูดจริงๆนะ ยุบเถอะยุบรายการปุ้ยเหรอ <laughs> ยุบรายการปุ้ยเหรอ เฮ้ยคุณอุ๊กไอเดียดีนะตัดงบประมาณ ดีนะเอาเงินไปทำอย่างอื่น พระทำผิดแค่จับสึกควรจับติดคุกใช่ อันนี้เป็นสิ่งที่ปุ้ยเคยพูดในรายการนะมันมีเคสหนึ่งนะคะทุกคนคือพระสงฆ์เนี่ย เสพยาบ้า แล้วก็ขายยาบ้าในวัดขายยาบ้าไม่พอเอาผู้หญิงมานอนที่กุฏิ แล้วปรากฏว่าถูกจับสึกคำถามว่าเฮ้ยแล้วมันไม่โดนคดีเหรอวะ เฮ้ยแล้วสำนักพุทธทำอะไรอยู่วะ สำนักพุทธมีไว้ทำไมวะ พระพุทธศาสนาคือศาสนาประจำชาติแต่องค์กรหน่วยงานที่มาดูแลจะมาดูแลศาสนาประจำชาติของเราคือคนอย่างสำนักพุทธ ตำรวจมีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ศาสนามีโครงการฝากศาสนาพุทธไว้กับสำนักพุทธไหวไหม ไหวไหมถามใจดู ผมไม่เข้าวัดแล้วเพราะพระมีแต่โกหกหลอกลวง พระเดี๋ยวนี้บางรูปก็ขี้เกียจนะ ปุ้ยบอกว่าไปตั้งใจจะ ไปทำบุญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว สวดแป๊บเดียว เราเอาของไปถวายเต็มเลยอะ สวดแบบขี้เกียจอะเฮ้ยไม่ได้นินทาพระนะแต่เรื่องจริงนินทาก็ว่าเป็นนินทานั่นแหละ ทุกวันนี้ก็คือเอาของไปบริจาคให้เด็กยากไร้ดีกว่าพูดตรงๆ ถูกคุณเอกวิทย์ไม่มีตังเข้าวัดไม่ได้ถูก จ้าใช่เลยจ้ายิ่งพระดังๆเนี่ยนะ มีแต่ VIP แหละค่ะที่ได้เข้ากราบแบบ ส่วนตัวชาวบ้านชาวช่องก็หนุนไปศาลาวัด ไม่ใช่สารวัตรที่เป็นตำแหน่งตำรวจนะศาลาวัด ไม่ใช่สารวัตรนะศาลาวัด ไปรอที่ศาลาวัดจ้ะ ปมไปทำบุญแม่เปิดซองดูจริงเหรอ สวัสดีครับพี่สาวคนสวยสวัสดีค่ะคุณเฮงๆครับผม เฮ้ยปุ้ยว่าแบบ สำนักพุทธเนี่ยควรจะโดนหน่วยงานแรกนะปฏิรูปเนี่ยตอนนี้ไม่น่าจะใช้ตำรวจนะตำรวจปล่อยไปเถอะ กัดกันเอง ศาสนาพุทธยังไม่ ระบบเป็นกฎหมายประจำชาตินะครับคืออะไรอ่ะ ชาวบ้านบางครั้งไปรอพระดังๆวัน ใช่ จริงเจอมาแล้วกับตัวจ้าพอบอกว่าเป็นผู้ประกาศปุ๊บอ๋อได้เข้าเลย แต่ปุ้ยก็ไม่ได้เข้านะเพราะว่าวันนั้นปุ้ย รีบกลับ บริจาคเด็กถิ่นธุรกันดาร ได้บุญทันตาเห็นครับใช่ เนี่ยปุ้ยกับพี่ตุ๊ปองที่เป็น กรรมการผู้จัดการมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กค่ะตุ๊ปองเรืองศักดิ์ปินประทีปอ่ะเดี๋ยวจะเอาของไปทำบุญให้กับเด็กเด็กอ่อนที่เป็นเด็กพิการ วันนั้นไปทำบุญ10 ปีคุณแม่พระบอกโยมยังไม่ถวายปัจจัยเลยจะกรวดน้ำแล้วเหรองงมากโอ้ยแม่เจ้าจริงเหรอคะคุณมานีรัตน์ใช่ไหมพูดเรียกถูกไหม เนี่ยดูดิฟังแล้วขนลุกอ่ะ เคยเจอพระคนหนึ่งบอกเรียนทำไมธรรมะไปร้องเพลงเอามาลัยดีกว่าความหมายคือไปรับนิมนต์ได้ซอง เฮ้ย สำนักพุทธ สำนัก ทุกคนรู้ทุกคนเห็นยกเว้นสำนักพุทธ